มีหลายคนนะคะที่อยากจะรู้ว่าใน1วันของต่ายอรทัยทำอะไรบ้างค่ะ ตื่นขึ้นมาต่ายจะดื่มน้ำก่อน1แก้วนะคะ ตามด้วยมาต้มน้ำร้อนๆชงกาแฟค่ะ นั่งจิบกาแฟ อากาศเย็นๆตอนเช้า ได้อยู่กับตัวเอง เงียบๆสงบๆนะคะ ในที่บ้านของต่ายก็จะมีสวนหินที่มีลำธารเล็กๆ ให้เราได้ฟังเสียงน้ำไหล ทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้นั่งทำสมาธิทุกเช้า อ่านหนังสือเพื่อเติมความรู้ให้กับตัวเอง มากหรือน้อยแล้วแต่ละวันเลยนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ต่ายก็จะลิสต์รายการนะคะ ว่าแต่ละวัน วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง แล้วเราก็เรียงลำดับความสำคัญค่ะ หลังจากนั้นสำคัญที่สุดเลยก็คือ การออกกำลังกาย ต่ายพยายามที่จะทำให้ได้ในทุกวันค่ะ แต่ว่าถ้าทำทุกวันไม่ได้ วันเว้นวัน หรือใน1อาทิตย์อยู่ที่งาน ของเราด้วยนะคะ อาจจะอาทิตย์หนึ่ง 2 วันถึง 3 วัน แล้วแต่ตารางงานแล้วก็ตารางชีวิตของเรานะคะ การออกกำลังกายของต่ายก็ ไม่ได้หักโหมมากค่ะ แต่ก็พยายามที่จะออกกำลังกายให้ได้หลากหลาย ก็ไม่ได้ถึงขนาดจะต้องไปที่ยิมตลอดเวลาค่ะ บางทีก็ เปิดใน YouTube บ้างนะคะ ตามแอปต่างๆ หรือว่าใน IG ก็จะมีขึ้นมาตามฟีด บางทีเราเห็นแล้วเราจำได้ เราก็ นำมาทำ เลือกกีฬาและก็การออกกำลังกายให้เหมาะกับสภาพร่างกายของเรานะคะ อย่างต่ายมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อเข่าค่ะ อย่างเช่นกีฬาแบดมินตันชอบมาก แต่ก็ต้องหยุดเลยค่ะ เพราะว่า เดี๋ยว มันจะ หนักไปกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อันตรายค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เหมาะกับเราแล้วก็ปลอดภัยให้ทุกคนเลือกนะคะ ทุกคนล่ะคะ มีเวลาได้ออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่า ต่ายเคยอ่านในบทความนะคะ หนังสืออยู่เล่มนึง แต่จำไม่ได้แล้วนะคะว่าหนังสืออะไร เขาถามเราว่า ถ้ามี3เรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต 1 ครอบครัว 2 หน้าที่การงาน 3 สุขภาพ คุณจะเลือกอะไร ต่ายเลือกข้อ3ค่ะ สุขภาพ ขอให้เราดูแลตัวเองให้ดีที่สุด สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ดีที่สุด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และต่ายเชื่อว่า พอทุกอย่างในร่างกายของเรามันแข็งแรง มันพร้อม เราก็จะพร้อมที่จะไปดูแลครอบครัว พร้อมที่จะไปทำงานทำหน้าที่ของเรา เห็นไหมคะ ว่าต่ายเลือกแค่เรื่องเดียว แต่มันครอบคลุมไปถึง3เรื่องเลยค่ะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ งานของแต่ละคนเนาะก็โอ้โห จันทร์ถึงศุกร์ เริ่มตั้งแต่เช้า กว่าจะเลิกงาน โห ยิ่งทำงานอยู่ในกรุงเทพนะคะ กว่าจะถึงบ้าน โอ้ย จังใดก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนมีเวลาหลายๆเด้อค่ะ เหลือเวลาที่สิมาออกกำลังกาย มีเวลาไปเที่ยว มีเวลาได้อยู่กับตัวเอง มีเวลาได้ ผ่อนคลายบ้างเด้อพี่น้องเด้อ งานแต่ละมื้อมันเครียดเนาะ แต่จังใดก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะ มีอิหยังเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยก็ขอให้เกิดขึ้นน้อยๆเนาะ มีแต่แนวราบรื่นราบรื่น มีความสุขให้ได้ในทุกมื้อแล้วก็มีความสุขเกิดขึ้นง่ายๆเด้อจ้าเด้อ กิจวัตรประจำวันในยามเช้าของต่ายทุกวันก็จะมีประมาณนี้นะคะ หลายคนอยากทราบได้ทราบแล้วเนาะ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ บางอย่างนำไปปรับใช้กับชีวิตได้นะคะ ยินดีหลายๆเด้อจ้า แล้วก็สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จต่ายจะยังไม่ทานข้าวนะคะ แต่จะไปอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปนั่ง โอ้ย ว่าไปว่ามาตกเล่าซ้ำ แล้วค่อยไปนั่งทานข้าว ตากพัดลมเย็นๆนะคะ ทุกคนคะ เขาบอกว่า เราสามารถสระผมได้ทุกมื้อเด้ เพราะว่าอากาศบ้านเฮาน่ะมันร้อนเนาะ สิบ่ได้มีหยังหมักหมมเทิงหัวเด้อจ้า มา มื้อเช้ากันค่ะ วันนี้น้องต่าย2นะคะ ก็มีอะโวคาโดด้วย มีไข่2ฟองนะคะ แล้วก็มีมันบด <laughs> มีแซนด์วิชที่เป็นปูอัดด้วยนะคะ สาหร่ายเย็น สารอาหารครบไหม ครบแหละ <laughs> ตอนนี้ต่ายเปิด Baantai Studio นะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นโฮมสตูดิโอเนาะ อะไรเล็กๆน้อยๆที่เราช่วย น้องตายี่กับน้องต่ายสองได้นะคะ ก็ช่วยกันค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีลูกค้าเข้ามาบ้าง ไม่เข้ามาบ้าง ต่ายติดประชุมบ้าง หรือว่าตัดต่องานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็จะ
ต้อนรับลูกค้ากันนะคะ
ช่วยกัน
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> เอ้ยขอบคุณมากเลย <laughs> อ๋อขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ
สาวอุบลไหมเนี่ย
เอาสาวอุบลเหรอคะ โอ้ย
สิบค่ะ
สาวอุบลคือการม่วง30
งามคือกัน เขาไม่ใครบอกบอกเอง
<laughs> มากมองนี่ล่ะ กาแฟ อร่อยไหม คนละแก้วนะคะ เอาหลอดหลอดเอาลาเต้เย็นไปฝากพี่แบ็คโฮแป๊บนึงนะคะ เอากาแฟมาให้ค่ะ ขอบคุณครับลาเต้เย็น <laughs> อุ้ยใกล้จะเสร็จแล้ว ทุกคนมาได้จอดรถกันสบายๆนะคะ แล้วก็ทั้งคนที่มาคาเฟ่ด้วย แล้วก็รวมถึงที่มาจองสตูดิโอถ่ายงานนะคะ ก็จอดได้เยอะเลย 20 คันเนี่ยได้แน่ๆ
สุดยอดเลยแยม อะไรนะแยมเก่งที่สุด
อืม
ติดร้อยได้แล้วนี่
พูดอะไร ไม่มีอะไรจะพูด แคคตัส ประจำ Baantai
เข้าสิ เช็คสิเช็ค
10 วันเอาออกไปรดน้ำครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เขาได้ไปเจออากาศข้างนอก
ออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะไปเอามอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยน
ตากแดดนิดนึง
เรียกโทร
พอดีได้หอมแดงที่ตลาดมานะคะ ก็ตั้งใจว่าจะเอามาปลูกไว้กินที่บ้านนี่แหละค่ะ พอดีมีกระถางดอกไม้ที่เราซื้อมาแล้วปรากฏว่าช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะมันร้อนมาก ดอกไม้มันก็เป็นประเภทที่แบบว่าไม่ค่อยทนกับความร้อนด้วยนะคะ เสียดายกระถางกับดินยังใหม่อยู่เลยเอาหอมแดงมาปลูกไว้กินอยู่บ้านดีกว่าค่ะ ก็มีทั้งหมด 10 กระถางพอดี แล้วก็เราเอามาปาดอย่างนี้นะคะ กระถางหนึ่งน่าจะสักประมาณ 4 ถึง 5 6 หัว ปลูกง่ายๆ ขึ้นไวค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งนี่ก็ขึ้นแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ รอติดตามนะคะ อีก1อาทิตย์จะพาทุกคนมาดูนะคะว่า หอมแดงของเรา มันจะขึ้นภายใน1อาทิตย์อย่างที่เขาบอกไหม แน่นอนขึ้นแน่นอน